วันนี้ ก็จะขอพูดเรื่องอานาปานสติกรรมฐาน ส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิและอุปจารสมาธิ สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌาน การเจริญอานาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌาน ความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยาก เมื่อผ่านอุปจารสมาธิมาแล้ว ตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานนี้แบ่งออกเป็นสี่อย่าง คืออารมณ์ปฐมฌาน ปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา คำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก วิจารก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้น หรือว่าจะพูดกันถึงในกรรมฐาน40เราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ สำหรับลมให้ใจเข้า ถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก อย่างนี้แปลการของวิจาร จำมาให้ดีด้วย แล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญพระกรรมฐาน สามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้ สุขก็ได้แก่ความสุขเยือกเย็นที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความเอิบอิ่มใจมาก เอกคตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติ จิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่น อันนี้เป็นอาการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาคืออาการของปฐมฌานมีองค์ห้า แต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึก ขณะที่จิตของเราเข้าถึงปฐมฌาน จิตจะจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่น หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่ถ้าว่าไม่รำคาญในเสียง จะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเอะอะโวยวายของขี้เมา ขี้เหล้าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับผู้ฝึก ที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่ง คือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีอารมณ์สงัด จะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิ้ม บางทีเราคิดว่าเราหลับ แต่ความจริงไม่หลับ ถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลัง แต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แต่ว่ามีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับ สักครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคล้ายตกจากที่สูง และเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ได้อีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบาย อาการอย่างนี้ขอท่านทั้งหลายพึงทราบ ว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเคลิ้มเหมือนหลับ เป็นอาการจิตหยาบและอารมณ์หยาบของปฐมฌาน เป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบๆแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้ จิตพลัดจากฌานมันจึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจ มันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษาอารมณ์ปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้น มาเข้าถึงตอนทุติยฌานคือฌานที่สอง ฌานที่สองนี่มีองค์สามคือตัดวิตกวิจารสิ้นได้เหลือปีติสุขเอกคตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าหายใจออกจะวางไว้ คือจิตจะไม่สนใจลมหายใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหรรษา มีความนิ่งสนิท ถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่าย นั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าฌานที่สอง เมื่อขณะจิตเข้าถึงฌานที่สองคำภาวนาจะหายไป จิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเอิบอิ่ม มีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลงมาสู่อุปจารสมาธิ จะมีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เราลืมไปเสียแล้วหรือว่าเราเผลอไปแล้วนี่เราไม่ได้ภาวนาเลย การกำหนดรู้จับลมหายใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทำตายจริงนี่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อาการของความเผลอเป็นอาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้น ขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้ สำหรับอาการของฌานที่สามนั้นมีองค์สองคือเหลือแต่สุขกับเอกคตา ตัดปีติหายไป อาการของฌานที่สองนี่ที่เราจะสังเกตได้ง่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิต จิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมาก ในอารมณ์ที่ตั้งไว้ดีกว่าฌานที่สอง และทางร่างกายจะสังเกตว่ามีอาการคล้ายๆกับนั่งหรือยืนตรงเป่งแม้อะไรมาผูกเข้าไว้ สำหรับลมหายใจจะรู้สึกว่าเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก หูได้ยินเสียงภายนอกเบาๆถึงแม้ว่าเสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามาก อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม เมื่อเข้าถึงฌานที่สี่ จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจ แต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มืดมีความสว่างโปร่งทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่น เพื่อมีความมั่นคงมาก ไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากทางไหนไม่รู้หมด ปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับฌานสี่นี้มีองค์สองคือมีเอกคตากับอุเบกขา เอกคตาหมายความว่าทรงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อน อุเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่พูดมานี้เพื่อประสงค์ที่ให้ท่านหลายทราบว่าอาการของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไง แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติ ถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไร จะเข้าถึงฌานหรือจะเป็น ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจ นี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้น เราทำตามอารมณ์สบายของเรา มันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นเมื่อวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เลวกว่าเมื่อวานนี้หน่อยก็ช่าง คิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีคือทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในด้านของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุข ไม่มีอาการดิ้นรน จงอย่าสนใจกับภาพที่เห็น จงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี้มันเลวกว่าวันนี้แล้ววันนี้ดีกว่าวันก่อน ถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัว จะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดี นั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอานาปานุสติก็ตาม กรรมฐานกองอื่นใดก็ตาม จงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็ช่าง อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่ม ถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมด ผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย เป็นอันว่าขณะใดที่ทำไปขณะนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจ ได้ถึงอุปจารสมาธิเราก็พอใจ จิตจกในทานฌานใดฌานหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมด ถ้าทำจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบาย ก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมณ์นั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมณ์และอุเบกขาคือจิตจะทรงฌานสี่ได้ง่าย ตอนนี้ปาก็ขอพูดกันถึงหลักแห่งการปฏิบัติ การปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิ อย่างที่พูดมาวันวานนี้ว่าเวลาทำการทำงานก็ดี ใช้งานเป็นสมาธิ เดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออก พยายามทิ้งนึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าถ้างานนั้นไม่เหมาะสมกับการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออก เราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งาน ว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้หญ้าหรือ เราก็ใจจับไว้เฉพาะเวลาที่เราได้หญ้ามือเราถือจอบจอบเราฟันดิน หรือเราถากหญ้าจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นอาการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัว เราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูน เราจะทำอะไรทุกอย่างตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะ เอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการทรงสมาธิ ทำสมาธิให้ทรงตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน